แนวทางการเลี้ยงปลาดุกในวงบ่อซีเมนต์ การเลี้ยงปลาดุกในวงบ่อนั้น เหมาะสำหรับผู้มีพื้นที่จำกัด จะเลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือน หรือสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมได้ และผลตอบแทนก็เป็นที่น่าภูมิใจ ใช้เวลาเลี้ยงสั้น รุ่นละประมาณ 90-120 วัน ก็สามารถจับจำหน่ายได้ การดูแลรักษาก็สะดวก อีกทั้งปลาดุกเป็นปลาที่อดทนต่อสภาพน้ำได้ดี ค่าลงทุนในการเลี้ยงก็ไม่มาก สามารถเลี้ยงได้ทั้งปลาดุกอุยและดุกรัสเซีย การเลือกสถานที่วางบ่อ บ่อเลี้ยงควรอยู่ใกล้บ้าน หรือที่ที่สามารถดูแลได้สะดวก ควรอยู่ในร่มหรือมีหลังคา เพราะปลาดุกไม่ชอบแสงแดดจัด และทั้งยังป้องกันเศษใบไม้ลงสู่บ่อ ซึ่งจะทำให้น้ำเสียได้ และต้องมีแหล่งน้ำสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำได้สะดวกพอสมควรในการเลี้ยง การเตรียมอุปกรณ์ 1. ท่อปูนซีเมนต์ ขนาดกว้าง 1 เมตร หรือ 1 เมตร 20 เซน สูง 40-50 เซนติเมตร ปิดก้นบ่อ และเจาะรูหรือเจาะใส่ท่อ PVC เพื่อทำที่ระบายน้ำ เพื่อความสะดวกในการจัดการเปลี่ยนถ่ายน้ำ ทำความสะอาดบ่อ อย่างน้อยควรมี 2 บ่อ เพื่อใช้คัดขนาดปลาและสำรองน้ำไว้ถ่ายเท 2. ตาข่าย สำหรับไว้ปิดปากบ่อ ป้องกันสัตว์อื่นเข้ามากินปลา และป้องกันใบไม้ร่วงหล่นลงบ่อ 3. น้ำหมัก EM เกลือเม็ด น้ำหมักสำหรับใส่ปรับปรุงคุณภาพน้ำ ช่วยในการย่อยเศษสิ่งหมักหมมก้นบ่อเร็วขึ้น จะหมักเองหรือซื้อสำเร็จก็ตามสะดวก เกลือเม็ด มีไว้สำหรับปลาป่วย ปลาเครียด ปลาเพิ่งย้ายที่อยู่ ที่ยังอยู่ในภาวะอ่อนแอ ทั้งยังช่วยฆ่าเชื้อกำจัดปรสิตและรักษาแผล รวมทั้งปรับสมดุลของน้ำ 4. อาหารเม็ดสำหรับเลี้ยงปลาดุก จะปรับเปลี่ยนตามขนาดของปลา 5. ลูกปลาดุก 80-100 ตัว ต่อวงบ่อ ควรเลือกซื้อจากฟาร์มที่ไว้ใจได้ การเตรียมบ่อ บ่อใหม่จะต้องทำการปรับสภาพความเป็นกรดด่างให้เหมาะสม โดยการแช่ต้นกล้วยสับไว้ 1 อาทิตย์ หรือใส่น้ำส้มสายชู ผสมน้ำแช่ไว้ 5 วัน จากนั้นล้างบ่อให้สะอาด ตากบ่อให้แห้ง เติมน้ำสำหรับเลี้ยงปลาเข้าไปสูง 10-15 เซนติเมตร น้ำที่เหมาะสมในการเลี้ยงคือ น้ำจากห้วยหนองคลองบึง แต่ก่อนนำน้ำเข้า ต้องตรวจสอบว่ามีศัตรูปลาเข้ามาในบ่อด้วยหรือเปล่า ในส่วนของน้ำฝน น้ำบาดาล น้ำประปา ควรพักน้ำไว้ประมาณ 3-5 วัน ก่อนจะนำมาใช้ จากนั้นใส่เกลือเม็ดประมาณ 2-3 ช้อนแกง เพื่อช่วยปรับสภาพน้ำก่อนปล่อยปลา อัตราการปล่อยปลาและเลี้ยง ปลาที่เริ่มเลี้ยง ควรมีความยาว 5-7 เซนติเมตร อัตราการปล่อยลงเลี้ยงในวงบ่อประมาณ 80-100 ตัว การปล่อยปลาควรปล่อยในตอนเช้า ควรนำถุงปลาที่จะปล่อยลงเลี้ยง แช่ในบ่อประมาณ 30 นาที เพื่อให้อุณหภูมิน้ำในถุงปลาและน้ำในบ่อไม่แตกต่างกันมาก ป้องกันปลานอกน้ำตายได้ และควรมีวัสดุให้ปลาหลบซ่อน เช่นท่อ PVC ตัดเป็นท่อน หรือกระบอกไม้ไผ่ หรืออิฐบล็อก เพราะปลาตัวใหญ่จะกวนปลาตัวเล็ก และควรมีการคัดขนาดปลา เมื่อมีอายุประมาณ 15-20 วัน โดยนำตัวเล็กแยกไว้อีกบ่อหนึ่ง และควรมีวัสดุช่วยบังแสงแดดด้วย ระดับน้ำและการถ่ายน้ำ ในการเริ่มเลี้ยง ระดับน้ำนั้นจะลึกประมาณ 10-15 เซนติเมตร และเพิ่มระดับน้ำขึ้นอีก 5-10 เซนติเมตร เมื่อเลี้ยงไปได้ 10-15 วัน ระดับน้ำสูงสุดไม่เกิน 40 เซนติเมตร ค่า pH น้ำที่เหมาะสมอยู่ระหว่าง 6.5 ถึง 8.5 การถ่ายเทน้ำควรถ่ายทุก 5-7 วัน จะเร็วช้าก็หมั่นสังเกตจากสีและกลิ่นของน้ำเป็นหลัก การถ่ายเทน้ำแต่ละครั้งไม่ควรถ่ายจนหมด ถ่ายน้ำประมาณ1 ใน 3 ส่วนของน้ำในบ่อ และควรถ่ายก่อนให้อาหารปลา ไม่งั้นปลาจะขย้อนอาหารออกมา หากเป็นน้ำประปา น้ำบาดาล ควรพักทิ้งไว้ 3-5 วัน ค่อยเอามาใช้ ขณะถ่ายเทน้ำไม่ควรรบกวนหรือทำเสียงดังตึงตังให้ปลาดุกตกใจ เพราะปลาจะเครียดไม่กินอาหาร 2-3 วัน ทุกครั้งที่ถ่ายน้ำให้ใส่น้ำหมักทุกครั้ง ครั้งละ 1 ช้อนโต๊ะ อาหารและการให้อาหาร อาหารที่ใช้จะเป็นอาหารสำเร็จรูป ชนิดเม็ดลอยน้ำ ปล่อยปลาขนาด 5-7 เซนติเมตร ให้อาหารปลาดุกเล็ก ซึ่งจะเป็นแบบเม็ดเล็ก ปลากินง่าย ปลาขนาด 7 เซนติเมตรขึ้นไป ให้อาหารปลาดุกรุ่น การให้ควรแช่น้ำสักพักให้บวม แล้วค่อยให้ปลากิน เพราะถ้าให้เลย จะทำให้ปลาท้องบวม จากการอืดของอาหารได้ ในช่วงปลาเล็ก ให้อาหารวันละ 2 มื้อเช้าเย็น และเมื่อปลาอายุได้ 1 เดือนครึ่ง ให้อาหารปลาขนาดกลาง โดยให้อาหารวันละ 1 ครั้ง ให้ปลากินตอนเย็น 3-5% ของน้ำหนักตัวปลาต่อวัน หรือให้กินจนอิ่ม และเพื่อเป็นการลดต้นทุนค่าอาหาร ควรหาอาหารที่สามารถหาได้ในพื้นที่ มาให้สลับสับเปลี่ยนไปกับอาหารเม็ด เป็นการช่วยประหยัดรายจ่ายของเราได้อีกทาง เช่น เศษปลาสับ ไส้ไก่สับ ไส้เดือน ปลวก โครงไก่บด เป็นต้น การป้องกันและรักษาโรคปลาดุก ไม่ควรปล่อยปลาหนาแน่นเกินไป และไม่ให้อาหารมากจนเกินไป ควรรักษาคุณภาพน้ำให้เหมาะสม ถ่ายเทน้ำทุก 5-7 วัน ใส่น้ำหมัก ช่วยย่อยสลายของเสียในบ่อ รวมไปถึงความแข็งแรงของพันธุ์ปลาที่มาจากฟาร์ม ก็มีความสำคัญเช่นกัน โรคปลาดุกที่พบบ่อยและการรักษาเบื้องต้น เช่น โรคกระโหลกร้าว แก้ไขโดยผสมวิตามินซี 1 กรัม กับอาหาร 1 กิโลกรัม ให้ปลากินติดต่อกัน 15 วัน โรคจากเชื้อแบคทีเรียและแผลข้างตัว ใช้ยาปฏิชีวนะ เช่น ออกซิเตตราไซคลิน 1 กรัม ผสมอาหาร 1 กิโลกรัม ให้ปลากินติดต่อกัน 7-10 วัน หากปลาลอยหัว ให้เปลี่ยนถ่ายน้ำ หว่านเกลือ อดอาหาร 1-2 วัน หรือใช้ออกช่วย หากมีปลาตายและเป็นแผลตามลำตัว ให้ตักออกมาทำลาย เช่น เผาหรือฝัง ระยะเวลาการเลี้ยงและตลาด การเลี้ยงในบ่อปูนนั้น อัตราการเจริญเติบโตอาจจะช้ากว่าบ่อดิน แต่ก็โตได้ขนาดที่บริโภคหรือขายได้ โดยใช้ระยะเวลา 3-4 เดือน ขึ้นอยู่กับการเอาใจใส่ดูแลของผู้เลี้ยง ทั้งเรื่องอาหารและการรักษาสภาพน้ำ โรคภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ การเลี้ยงแบบนี้นั้นเหมาะสำหรับเลี้ยงไว้บริโภค หรือขายเป็นอาชีพเสริม เช่น แบ่งขายให้เพื่อนบ้าน ร้านอาหาร ร้านส้มตำเอาไปย่างขาย หรือผู้เลี้ยงจะแปรรูปย่างขายเองก็สามารถทำได้เช่นกัน